สวัสดีครับ เอาหลังจากที่เอาขึ้นแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งครับ นี่แหละพี่น้องเบิ่งไว้เป็น อ่าวิทยาทานครับ ในการแบบลดลมแล้วเฮาเอาไม้เอาหยังไปขัดครับขัดล้อขัดหยังมันเนาะ คือจังคันนี้ครับ ก็เป็นสุวิสัยน้อยๆครับเป็นเหตุน้อยๆแต่ว่าก็เบิดเงินหลายครับ เสื้อแตกนะครับ อันนี้บ่แม่นวินล้อเด้แต่ว่าพี่น้องก็เอาไม้ขัดก็ซ้ำวินล้อล่ะเหยียบล้อกันฟรีอยู่แต่ว่ามัน ขึ้น เหยียบ บ่รู้ว่าสุดบ่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ตูน อันนี้แตกพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ เสื้อแตกครับ ของลุมลูกปืนแตกเลย
บานก็ล่าวว่า
นี่แหละครับ
ล่าวว่า
โอ้ย จอดตะก่อน นี่แหละครับพี่น้อง สิ่งที่เราบ่คาดคิดครับ เป็นจุดเล็กๆน้อยๆครับน้อยๆน้อยอีหลีนี่ล่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดให้เราเสียเงินหลายครับ
เดี๋ยวไม่ใส่
ป้าป้า
เสื้อ
เปลี่ยน
เสื้อทั้งนอกทั้งในแตก
เสื้อ
นี่แตก
เสื้อ
นี่นี่ขึ้นมาเลย นี่ก็แตกขึ้นมา
บ่ตัวตัว
แตกก่อน
ลูกปืนยิงโพพ่วง
เออแล้วมันเปลี่ยนลงเลยเด้
เดี๋ยวไปใส่แบบขอบคุณ
ทั้งทั้งเสื้อเพลาแล้วก็
เสื้อตัวนอกตัวใน
ทุกอย่างเดียวเลยไม่อยู่ต่อไปกัน
ศูนย์แหละ
เสื้อใต้ฝาหายครับ
ว่ามันบ่รับประกัน
แตกทั้งสองเลย นะครับ นี่เพิ่น นี่เห็นว่า <laughs> ไม้มา ยัดใส่เพราะเพื่อว่าจะบ่ให้รถมันลงนะครับในก็ในความคิดเนาะ ก็บ่ให้รถลงให้รถมันไต่ขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆพี่น้อง เฮ็ดให้
คนใส่คนใส่แล้วว่าโอ้
แบบว่า
หาหก
จั่งใดล่ะ <laughs> คือตอนนี้ก็น้ำมันหายมันออกเบิดแล้วครับ ยังค้างเล็กๆน้อยๆมันน้ำน้ำมันหายเต็มให้หน้าเลยตอนนี้ นะครับ นี่แหละพี่น้องก็ขอความระวังครับ ฝากไป อ่าเพื่อเป็นวิทยาทานครับพี่น้องผู้ใดคิดจะ กินหล่อวินหยังครับ มันก็ในความคิดก็คิดว่ามันสิบ่เป็นหยังล่ะครับ
แนวในบ้าน
ในความคิดของคนเนาะ
ข้าวเดียวเลยรถคันเดียว
แต่ว่าก็เบิ่งไว้เป็นอุทาหรณ์ก็ได้ครับพี่น้อง จั่งสิบ่ได้เสียหลายครับ
นี่ดึงที่แรกบ่ขึ้นมันสูบบาดนี้ที่แรกรอหนาก็พาอยู่สูงเลย
คือล้อ มันก็สิแตกทั้งอันนี้แหละครับ
ห้องจนวิทย์แล้วได้นี่
ล้อหน้ามันก็บ่ขับเคลื่อนไหม
มันยังแต่ข้างหลัง
มันก็จะตัวไหนมันจะสิเป็นตัวใดแน่นะครับนี่เห็นบ่พี่น้องเสื้อลูกปืนเห็นเห็นฮอดลูกปืนเนาะ
เอามือเช้ามาดึง ทั้งหางมันก็มันสิไปเนาะรถ
ไปแล้วเนาะ
เออหางก็
อู้ย
จำอยู่แล้ว
โอ้ยทาง
ข้างหางจำมา
เจ็บหนักครับเจ็บหนัก
บ่รอด
ซูมให้เบิ่ง
อืมถ้าคนบ่ดีมันก็บ่เลิกดอกมันดีด
ธรรมดานั่น
เราดีจนจำ
ดิ้น
นี่เห็นบ่พี่น้องแตกเลยอู้ย
ดิ้นหางมันบ่หางมันลงไปเรื่อย
เอาครับพี่น้องเบิ่งไว้ก็
หางลงไปเรื่อย
เหยียบ
จะหาเฮ็ดครับพี่น้องจุดเล็กๆน้อยๆ
แล้ว แถมบานนี่ดินใต้ลอกฝานไปเบิดบาน
นะครับ
โอ้ยบ่ได้
สิ่งที่เราบ่คิดมันก็ เวลามันเป็นมามันก็เบิดหลายครับ
ปล่อยได้จะมามันถอดฝานได้
แม่นตรงนั้นถอยความเนียนเด้มันปัก
แตก
อันว่าซั่น
แตกสองครับ
ถอดหางบ่ได้แข้งแขนเนี่ยนะมัน
ทั้งเสื้อนอกเสื้อในเลยตัวนี้
โอน
อีกอย่างนึง
นึกว่า
เสื้อในเสื้อนอกก็เป็นตัวนี้ครับดุมล้อ แตก
ครับไอ้หน้าคุณ
เข้าศูนย์คือเก่าครับ เปลี่ยนของใหม่ครับ โอ้ เอาผู้ใดมีรถอยู่ก็ว่าแต่รุ่นใดดอกพี่น้องแตกคือกันเบิดคันเราเฮ็ดใช้งานผิดวิธีมันก็ นี่แหละครับเบิ่งไว้ นะครับ เราไปฝืนฝืนมันคักหลายมันก็ เนาะพี่น้องเนาะแรงรถเราบ่จักว่า เราบ่จักดอกว่าแรงรถน่ะมันสิไปจั่งใดไปจั่งใดนะครับผมเรากะบ่ได้ นะครับอันนี้เราก็บ่ได้บืนแรงเนาะเราก็ปลดบาดเดียวเลย แตกสองท่อน
ไว้เด้ต้องรับประกัน
ครับ
เด็กก็รับประกันคือดีเขาอยากได้เขาบ่รับประกัน
มันหายมันหายอันนั้น
น้ำมันไฮออกเบิด เบิดเลยมันแตก ทรายมันเป็นทรายจูเลยพี่น้องมันก็เลยเป็นงานหนักเป็นงานหยาบไปเลย โอ้ บ่ว่าแต่รถหยังดอกพี่น้องมันก็ขึ้นอยู่กับเราระมัดระวังนั่นล่ะทนปานใดก็คันมา
กูห่อนี่ล็อก
เจอแบบนี้มันก็มันเอาบ่อยู่ครับ
ว่าที่แรก
แรงรถเราบ่จักมันว่ามันแรงส่ำใด
ตู้ก็เลยจะว่ากูกูปวดเกี่ยว ได้
คือ
ไปมาห่อนี่
ตอนนี้รถนี่ขับเคลื่อนบ่ได้เลย
ปวดปวดปวดห่อนี่ว่า
ถ้าแม่นศูนย์มาเอาก็
ที่ล็อกล็อก
ต้องใช้เครื่องลากขึ้น
โอ้รอล้างกันลอกไป
นะครับ
ล็อกได้เห็นบอกว่าล็อกมาที่คนแล้วดังปวดปวดมา
แล้วว่ามันแก่นี่เนาะ
มาห่อนี่ปุ๊บนี่
เอาประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไว้นำครับระมัดระวังคอยเบิ่งคอยแยงกันไปครับ เอาสวัสดีครับผม